ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย Beta Glucan ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศฟินแลนด์ กลับเข้าสู่ช่วงใครไม่ป่วยอินเทรนด์นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของภูมิคุ้มกันครับ ซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับเป็นปราการด่านสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปนะคะ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่โดยใช้สารสกัดที่มีชื่อว่า Beta Glucan นั่นเองค่ะแต่ว่าวิธีนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะนายแพทย์สมนึกสิริพานทองกรรมการสมาคมเซลล์บำบัดแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอครับ
หมอ
ครับ
ผม
ครับ
เป็นครั้งที่สองที่เราเจอกัน
ใช่ครับ
อืมใช่แล้ว
นะครับคุณหมอยังหน้าตาผิวพรรณยังเต่งตึงเหมือนเดิมนะฮะ
เออยังสดใส
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่ะงั้นถามคำถามแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ ถ้าแบบจะถามเชิงลึกเลยเนี่ยภูมิคุ้มกันจริงๆแล้วมีหน้าที่อะไรครับคุณหมอครับ
ครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะมีโอกาสสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอก
ครับ ครับ
ค่ะ
เช่นผิวพรรณเราเนี่ยบางครั้งก็มีถลอกมีบาดแผล
ครับ
อือหือ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเดินหายใจบางทีก็อาจจะมีฝุ่นไปลองให้เข้าไปข้างใน
ค่ะ
ครับเป็นเรื่องปกติอ่า
หรือสิ่ง ใช่ครับหรือเรากินอาหารเข้าไปอาจจะมีการปนเปื้อนอาหารที่ไม่สะอาด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกทุกส่วนที่ร่างกายสัมผัสเนี่ยจริงๆมันจะมีระบบภูมิคุ้มกันคือเป็นเหมือนกับเป็นฉาบไว้กันไม่ให้ร่าง
ฉาบไว้
ค่ะ
แบคทีเรียเข้าไปในร่างกายเรา
อ๋อหมายว่าถ้าผมเอามือแตะโต๊ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
มัน
มันมันฉาบมันไม่มีบาดแผลมันเข้าไม่ได้
อ๋
อ๋อมันเข้าไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
อ
อย่างหนึ่งเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่ในกรณี
ค่ะ
อ๋อ
ที่ว่ามันเกิดพลาด
ครับ
เช่นเรามีบาดแผลมีฝุ่นละอองเข้าไปในทางเดินหายใจ หรือ
ครับ
ค่ะ
กินอาหารที่ไม่สะอาดเข้าไปแล้วมันซึมเข้าไปในร่างกายมันทะลุทะลุผนังเข้าไปละ
อืม ครับ อ๋อมันมันผ่านเข้าไปแล้วสิ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ
ครับ
อืม
ภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ครับ
อ๋อ คือภูมิคุ้มกันใน
ใช่
ครับ
ร่างกาย
ครับ
ผมเช่นอะไรบ้างครับคุณ
อืม
ครับ
หมอครับ
อืม
เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเม็ดเลือดขาว
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เม็ดเลือดขาวจะมีหลายชนิดมาก ทีนี้มันจะมีสองสองขั้นนะครับในการที่จะกำจัดเชื้อโรคที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย
อืม ครับ อ๋อพอสมมติเจอแล้วว่าไอ้นี่
ค่ะ
ใช่
แหละเชื้อโรคแน่นอนทำไงฮะ
ครับอันที่หนึ่งก็คือว่ามันอาจจะเข้าตรงไหนก็ได้ของร่างกายใช่ไหมเพราะฉะนั้นร่างกายจะต้องมีเซลล์ลาดตระเวน
ค่ะ
ครับ
เซลล์ลาดตระเวนเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ macrophage
อ๋อ เหมือนหน่วยทหาร
อ่า
เป็นหน่วยลาดตระเวนอะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ค่ะเหมือนทหารเลยนะ
แมคโครฟาจนะครับ
แมคโครฟาจอ่าแมคโครฟาจ
อ่าเหมือนสายตรวจเหมือนสายตรวจ
สายตรวจ
ค่ะ
อ่าเหมือนสายตรวจต้องเจอก่อน
อ่า
ครับ
ใช่ไหมครับสายตรวจเจอก่อน
ฮะ
เจอละ
ถ้าถ้าง่ายๆสายตรวจจัดการเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวปุ๊บสายตรวจจะต้องส่งสัญญาณให้แถวสอง
เออ สัญญาณเลย แถวสองนะ
ค่ะ
อ่าแถวสองจะมีสองกลุ่มนะครับเหมือนทหารนะครับ
อ๋อเป็นทหาร
คือทหารราบประชิดตัว
ค่ะ อ๋
คือวิ่งเข้าไปชนแล้วก็
อ๋อ วิ่งเข้าใส่เลย
อ
กามิกาเซ่กันเลยตายกันเลย
เออ
<laughs> อย่าง
นะ
ใส่เลย
นั้นเลย
อ่านะฮะ
อ๋อที่ทหารราบวิ่งชนเลย
วิ่งชนเลยกองทหารราบ
อ๋
อ๋อ
ทีนี้กองทหารราบนี่จะเป็นหน่วยที่เร็วมาก
อค่ะ
คือภายใน
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยต้องต้องประชิดตัวทันที
อือหือ
อ๋อครับผม
คือถ้าถ้าไม่เข้าฝ่าส่งสัญญาณไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
กองทหารราบจะต้องวิ่งประชิดกันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันมันกระจาย
วิ่งไปกัน
อ
ใช่ไหมครับแต่
อ๋อ
ื
ว่ามันจะไม่หมดนะครับ
ม
ครับ
ทีนี้ด่านที่สองเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสักประมาณ สี่ห้า วันเนี่ย
สี่ห้าวัน
มัน
ค่ะ
ครับ
จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกระทานปืนใหญ่
อ๋อทางผู้ใหญ่
อืม
นะครับมันจะยิงยิงลูกกระสุนยิง
อ๋อยิงยิงใส่แหลกเลย
ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ไอ้ชนก็ชนแหลกเลยนะ
อันนี้แบบ hardcore มาก
อันนี้ชนก็ชนแหละเพราะฉะนั้นจะมีสองสองกลุ่ม
ค่ะ
อืม
กลุ่มทำลายจะมีสองกลุ่มนะครับคือกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่ม
ครับ อ่า
ทหารราบกลุ่ม
ค่ะ
ครับผม
ที่สองเป็นทหารปืนใหญ่เพราะฉะนั้น
อะฮะ
ครับ
การทำงานจะต้องประสานกันคืออันที่หนึ่งเนี่ยเมื่อมีศัตรูเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
หน่วยลาดตระเวนต้องรู้จักว่าเป็นศัตรู
ต้องรู้จัก
อื
อ๋อตัวแมตัว macrophage เนี่ย
ม
จะต้องแจ้งอันที่สองนะครับหน่วยที่หนึ่งจะต้องประชิดภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
แหละ อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วก็ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยหน่วยปืนใหญ่จะต้องอด
ครับ โอ้
เชื้อโรคก็จะตายหมดครับ
อืมจะมีระยะเวลาของของแต่ละ
ครับผม อ่า
เขาจะต้องทำงานที่เป็น step เป็นอย่างนี้
หน่วยที่จะต้องจัดการทำงานอา
นี่ step อย่างนี้แหละนี่ทั่วไปนี่คือ
นะครับ ใช่ครับ
ความเป็นปกติของมนุษย์ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ไหมว่าจะมันจะต้องทำ
นี่คือร่างกายปกติ
ร่างกายปกติ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
คือมีภูมิคุ้มกันอยู่นะ
อ่า
มีทำงานสาม
คะ
step อย่างนี้นะครับ
อ
แล้วไอ้ที่แบบไม่
ครับ
า
ปกติอะคุณหมอ
ที่ไม่ปกติก็คืออย่างกรณีที่หนึ่งเนี่ยผมยกตัวอย่างชัดๆเลยนะครับคือมะเร็ง
เออ ค่ะ ค่ะ
มะเร็ง
มะเร็งนี่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นซึ่งเราควรจะต้องทำลาย
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราเซลล์มะเร็งไปตรวจนะครับที่มะเร็งถ้าตัดชิ้นนี้ไปตรวจใช่
ครับ
อือฮึ
ไหมครับเราจะพบว่ามะเร็งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ปรากฏว่ารอบๆเนี่ยจะมี macrophage ซึ่งเป็นหน่วยยามลาดตระเวนล้อมไว้หมดเลย
อื
ลองไปแล้วอืม
เออแต่ทำไมมะเร็งยังกระจาย
มค่ะ โอ้นั่นน่ะสิคะ
อ่านั่นฮะ
ปรากฏว่า มันเป็นเขาเรียกว่ามันหลับยาม
มันหลับมามันหลับยาม
มันโดนมันโดนมะเร็งกล่อม
อ๋อ
อ๋อมันกล่อมอ๋อ
อ๋อ
เออ
มะเร็งมันเก่งกว่านะ
เผลอๆ ก็อาจจะให้กินยานอนหลับนะ
มันเก่งกว่าเออใช่ใช่
อ่าเป่าปี่เลย
ทีแรกเราเห็นเราเห็นว่า
อะไรอย่างงี้
<laughs>
เออมันมีมี macrophage เต็มมะเร็งหมดเรา
ค่ะ
เออ
น่าจะคุมมะเร็งอยู่
เออมันน่าจะจบแล้ว
เออ
ทำไมมันกระจาย
เออนั่นน่ะ
อืม
ปรากฏว่ากลายเป็นมะเร็งพวกนี้เป็นพวกเขาเรียก
สิคะ
lazy macrophage
ครับ
อ๋อ ขี้เกียจ
macrophage ที่ขี้เกียจ
อืม
ใช่ไหมครับ
คือมีแต่ไม่ทำงาน
ไม่ตื่นตัวเลยเออ
จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพยายามหาว่าทำไมถึงจะ
อ่า ทำ
ปลุก
อ๋อปลุกไป macrophage ให้ตื่น
ปลุก macrophage ให้ได้
อ๋
ทีนี้ปรากฏว่ามัน
อ๋อ
อ
แปลกมากเลยนะครับคือมันธรรมชาติเนี่ยก็คือไม่ได้โหดร้าย
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้มีมะเร็งก็ให้มีตัวแก้
อืม อ๋อต้องมันก็มีตัวแก้เหมือน
อืม
อ่าแต่ว่าตัวแก้นี้เป็นโมเลกุลเล็กๆเขาเอาไปซ่อน
กันอ่า ไปซ่อนไว้
ค่ะ
ไปซ่อนไว้ในธรรมชาติ
อ๋อโหอันนี้เขาเรียกว่า
อ๋อ โอ้โฮลึกลับมาก
ลึกลับมากใช่
ต้องไปค้นคว้าหามาให้ได้
<laughs>
แล้วมันไปซ่อนอยู่ในเปลือกยีสต์ฮะ
ในเปลือกของยีสต์
ยีสต์ที่เราใช้หมัก
ค่ะ
อ๋อยีสต์
หมักขนมปังหมักอะไรพวกนี้หมักเหล้าหมักเบียร์เนี่ยเป็นยีสต์
อ๋อ
ยีสต์ที่มันมองไม่เห็นนะใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเอ่อพืชชนิดหนึ่งแต่
มันพืชชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผนังเซลล์มันจะแข็งมากและในผนังมันมันจะมีโมเลกุลชื่อเบต้ากลูแคน
อือฮึ
เบต้ากลู
อืม
กลูแคน
แคน
Beta
ครับ
โอ้
Glucan
ซึ่งเบต้ากลูแคนนี้ร่างกายไม่ได้ผลิตนะครับไม่
ค่ะ
ครับ
เคยมีมันมีอยู่ในผนังยีสต์แต่ในที่ macrophage เราเนี่ยกลับมีตัวรับเบต้ากลูแคน
อ๋อสามารถ
อ๋อ
เออมันแปลกมาก
จูนจูนเข้ากันได้
จูงกันได้
จูกันได้
คือธรรมชาติเอาเอาตัวยาเนี่ยไปซ่อนไว้ในเปลือกยีสต์
ค่ะ
อ่า
เราต้องไปสกัดมาแล้วก็เอามาใส่เพื่อมากระตุ้น macrophage เราเอง
ครับผม
อ๋
ครับ
อ่างั้นผมถามง่ายๆเลย
อ
ครับ
โอ้โหนี่สบายเลย
ครับ
เออ
กินยีสต์บ่อยเบียร์เบียร์กินเบียร์
ๆโอ้โฮ นี่คุณ <chuckles> ขี้เมาจริงๆ
อ้าวเดี๋ยวกินเบียร์ก็น่าจะได้นะคุณหมอ
แต่ว่าคือบางทีระบบย่อยเราไม่แข็งแรงพอที่จะสกัดเบต้ากลูแคนออกมาจากยีสต์
เออ อ
อ๋อ
แต่ว่าต้องมีเทคโนโลยีพิเศษในการตัดตัดโมเลกุลออกมาให้ได้
ืม ค่ะอ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นต้องพัฒนาเป็น
จะ
ครับ
โรงงานยาระดับที่เป็น จี เอ็ม พี ที่จะทำได้ครับ
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือมีมาตรฐาน มีวิธีการขั้นตอน
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะในการที่จะสกัดออกมาได้อย่างสมบูรณ์
ใช่ครับ
อ่าวันนี้เราเข้าเรื่องได้แล้วใช่ไหมว่า
แบบ เออ
ครับ
เออเพราะว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาของระบบภูมิคุ้มกันก็คือว่า
<chuckles> ค่ะ
เราเจอแล้วไอ้พวก macrophage ใช่ไหมครับคือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันหลับอยู่
ใช่คือ หน่วยลาดตระเวนมันหลับมันไม่
อือฮึ
มันหลับ
ทำงาน
อ่า
ครับ
เบต้ากลูแคนช่วยได้อ่ะ
ช่วยได้
อืมต้องไปปลุก
งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเบต้ากลูแคนหน่อยต้องถามคุณหมอแล้วล่ะว่า
ครับ
เบต้ากลูแคน คืออะไรทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
Beta กลูแคนก็เป็นเป็นโพลีแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะมีสายยาวๆนะครับซึ่ง
ครับ
Beta กลูแคนเนี่ยมันจะมีสองชนิด
ครับ
เป็นรหัสคือหนึ่งสี่เอ่อหนึ่งสามหนึ่งสี่กับหนึ่งสามหนึ่งหก
โอ้โห ดูเหมือนรหัสมอ
นะครับ
อันนี้มันมีรหัสด้วยเหรอ
สเลย
ไม่ดีครับทีนี้
เหมือนเข้าโรงเรียนนะต้องมีรหัส
หนึ่งสาม
เออเออเออ
อะไรเงี้ย
หนึ่งสามหนึ่งสี่มันอยู่ในในข้าวโอ๊ต
อะไร ค่ะ
ในข้าวโอ๊ตอ่า
อ่าซึ่งตัวนี้มันจะช่วยลดเบาหวานลดลดไขมันในเลือด
อ๋
อ๋อเหรอครับ
เออมันจะเป็นคนละรหัสนะ
อ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อคือแต่ละรหัสหน้าที่
ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ต่างกัน
ก็เหมือนกัน
ฮะถ้าเป็นหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นแมคโครฟาจ
อ๋อ
อื
ครับ
โอเคถ้าเป็นเบาหวานก็ไปทานเบต้ากลูแคนแบบ
ม ข้าวโอ๊ต
ที่มาจากข้าวโอ๊ตใช่ครับ
ข้าวโอ๊ต
อ่า
ก็กินข้าวโอ๊ตเถอะ
ใช่ใช่เรื่องกลุ่มที่สารสกัด
นะ
Beta กลูแคนที่เป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่
อ๋อโอเคเข้าใจ
ค่ะอ๋อเข้าใจ
นะครับ
แล้วครับ
แล้ว
เขาจะได้ไม่สับสนกันนะครับว่าบางคนบอกว่าทำไม
อืม
Beta กลูแคนเนี่ยมันมันเป็นลดไขมันในเลือดมันต้องเป็น
เออ
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งสี่จากข้าวโอ๊ต
อื
มันมีมีหลายแบบ
มีอะไรแบบครับ
ม
เอ๊ะ Beta กลูแคนเนี่ยนะครับมันมาจากนอกจากมาจากข้าวโอ๊ตแล้วมาจากที่อื่นอีกไหมครับคุณหมอครับ
ครับก็คืออันที่สองก็คือตัวหนึ่งสามหนึ่งสี่ที่มาจากข้าวโอ๊ตนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ยจะมาจากยีสต์
อืม
จากยีสต์
อือฮึ
และถ้าเราก็
ใช่ไหมฮะ
ยีสต์ก็มี
พบว่าจากจากพวกเห็ดต่างๆ
จากเห็ดต่างๆ
อ๋
เช่นเห็ดหอม
ใช่ไหมครับ อืม
เห็ดหลินจืออย่างนี้ก็
อ
ครับผม
มีครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดถึงเป็นหลักนะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
Beta กลูแคนที่มาจากยีสต์ชนิดพิเศษ
ใช่ใช่ครับหนึ่งสามหนึ่งหกครับหนึ่งสามหนึ่ง
อันหนึ่งสามหนึ่งหกนะฮะ
ค่ะอ๋อมาจาก
ครับครับ
อ่า
ยีสต์เนี่ยนะคะมันมีคุณสมบัติลักษณะ
ครับใช่ครับ
เออ
พิเศษยังไงอะคะจากยีสต์
ก็คือเราพบว่ามันเป็นตัวที่สามารถที่จะไปจับกับแมคโครฟาจได้ดีที่สุด
ครับผม
นะครับแล้วก็อันที่สองมีความปลอดภัยสูงมากเพราะว่ามันก็
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
เป็นอาหารที่เราทำขนมปังธรรมดานี่เอง
ครับ
อ๋อเราก็สามารถกิน
นะครับ
อ๋อ
ได้อยู่แล้ว
ใช
ปกติเราก็กินขนมปัง
่เพียงแต่ว่าปริมาณในร่างกายเราอาจจะไม่สามารถที่จะย่อยเพื่อให้ได้สารตัวนี้มาอย่างเพียงพอ
อืม
อ๋
ครับผมอืม
นะครับ
อ
ทีนี้อันที่หนึ่งคือถามว่าปลอดภัยไหมปัจจุบันนี้แม้แต่บริษัทที่จำหน่ายนมผงนะครับ
ค่ะ อือ
ครับ
ก็เพราะว่าเมื่อนำไปผสมเข้าไปในนมผงเนี่ยแล้ว
ฮึ
อ่ะ
ก็ให้เด็กทานไปประมาณสักหกเดือนนี้เทียบเลยครับว่าเด็กที่กิน
ค่ะ
ครับ
นมที่ไม่มี Beta กลูแคนเ
ครับ
ค่ะ
ทียบกับที่กินที่ Beta กลูแคนเนี่ยเด็กจะเป็นหวัดน้อยกว่า
ครับ
อ
อ๋ออ๋อหวัดก็คือโรคของ
ื ม
แต่ติดเชื้อใช่ครับก็ลดลงเพราะ
ภูมิคุ้มกัน อ่าการติดเชื้อที่
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือแม้แต่เด็กนี่ก็ปลอดภัย
ครับ
นะครับทีนี้การติดการศึกษานี่อย่างอย่างแม้แต่ในในสัตว์นะฮะอย่าง
อ๋อ
ครับ
เช่นเขาบอกเรียกปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอาจจะมีบาดแผลเป็นเปื่อยที่
ครับ
ค่ะ
ผิว
อ่า
ค่ะ
เขาก็เลยละลายเข้าไปในน้ำที่เลี้ยงถ้า
เคยเห็นอยู่ อ๋อละลาย
อ๋อ
บ่อที่ละลายเข้าไปเนี่ยการติดเชื้อที่ผิวปลาก็จะต่ำลง
น้ำเลย ก็จะน้อยลง
อ๋
จะน้อยลง
อ๋อมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เขา
อ
ใช่
ไปกระตุ้นเยอะๆไอ้เนี่ยมันมีหมดไหมฮะมีคือไป
ไม่ไม่ไม่หมดไม่หมดครับเพียงแต่ว่ามันก็ว่าเดิมนี่มันมันหลับ
เอามัน
พอมัน
ค่ะ
หลับอยู่
ตื่นก็ตื่นก็พอเพราะฉะนั้นข้อดีข้อดีนะครับคือ
อ๋อคือไปปลุกเท่านั้นเอง
Beta กลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกที่มาจากยีสต์เนี่ยครับ
ครับ ครับ
อืม
มันจะมีข้อดีคือว่าอันที่หนึ่งคือมันไม่กระตุ้นเกิน
อืม
ในขณะที่ถ้ามาจากตัวอื่นอย่างเห็ดหลินจือเนี่
อืม
ครับ
ยมันกระตุ้นเกิน
เกินแล้วเป็นไงครับคุณหมอฮะ
เพราะฉะนั้น คนไข้เรื่องภูมิคุ้มกันจะมีสามระบบนะครับอันที่หนึ่งคือคนที่ภูมิทุกภูมิคุ้มกันต่
ค่ะ
ต่ำอ่ะน้อยน้อยเกิน
ำต่ำอย่างเช่นติดเชื้อง่ายเป็นมะเร็งอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ่อนแออะไรอันที่สองภูมิคุ้มกันไวเกิน
ไวเกิน
อืมเป็น
อย่างเช่นเป็น
ไวเกิน
เป็นยังไงคะ
ภูมิแพ้
อ๋อ
อ๋
น้ำมูกไหล
เจออะไรนิดหน่อยไปแล้ว
อ
ไปแล้วเป็นผื่นคันเป็นลมพิษแล้วนะ
เออ
อ๋
ครับอันที่สามคือภูมิเพี้ยน
อ๋อ ภูมิเพี้ยนออก
อค่ะ
อย่างเช่นเป็นเอสแอลอี
ภูมิเพี้ยนก็เพี้ยนไปเลย
ไปทำลายตับไตตัวเองไปทำลายข้อตัวเองเป็นรูมาตอยด์อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็น Beta กลูแคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิต่ำ
ครับ
ภูมิเพี้ยนภูมิไวเกินใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
อ๋อได้หมดเลยครับ
เพราะมันไม่ได้ไปมันแค่ไปปรับ
อ๋อ
อ๋อ
ให้ให้เรา
ค่ะ
เป็นกลุ่มด่านแรกให้ให้เราจะไป
ทำงานดีขึ้น
อ๋ออือ
ดีขึ้นแต่
อืม
ฮะ
มันไม่ไปเอฟเฟกตัวที่เป็นกลุ่มทหารราบหรือกลุ่มปืนใหญ่นี่นะครับ
อ
อ๋อมี
แต่เฮลินจือนี่ไม่ได้นะครับ
ืม
ครับผม
ในบางครั้งที่ภูมิไวเกินหรือภูมิเพี้ยนเนี่ยกินแล้วอาการจะทรุด
ค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะมันไปกระตุ้น
อ๋อ
หนักเกินไป
หนักเกินไป
ค่ะ อ๋
อ่ะผมเคยได้ยินอยู่อย่าง
ถ้าภูมิต่ำเนี่ย
อ
อ่า
ดีแต่ถ้าภูมิไวเกินหรือภูมิภูมิบางที
ค่ะ
ครับผม
กับทรุดลงก็ได้
มันมากเกินใช่ไหมคะ
ทรุดลงเลย
เพราะว่ามันเป็นกระตุ้นนะครับ
อืม
แล้ว Beta-Glucan เนี่ยเขาเอาไปใช้ในวงการไหนบ้างครับคุณหมอครับ
ตอนนี้ที่เราสนใจมากก็คือเรื่องการติดเชื้อ
ครับ การติดเชื้อ
ค่ะ
การติดเชื้อนะครับเพราะไม่มีงานวิจัยชัดเจนอย่างเช่นสมมติว่า
ครับ
ทุกปีในต่างประเทศเขาจะมีนักวิ่งมาราธอน
อือฮึ
ครับ
วิ่งมากๆใช่ไหมพอวิ่งเสร็จ
อืม
ประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์หลังจากนั้นน่ะ
ครับ
พวกนี้จะเป็นหวัด คือมันออกแรงหนักเกินไปแล้วเป็นหวัด
อ๋อ
มันใช้
เป็นไข้
ค่ะ
มากเกิน
มัน
อือ
ไปอะนะ
ให้เกินไปมันล้าร่างกายมันอ่อนล้าใช่ไหมครับ
ฮึ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็แบ่งนักวิ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ให้กิน
อืม
Beta-Glucan
อ่ะ
กลุ่มหนึ่งก็ไม่กิน
ค่ะ
แล้วก็ไปวิ่งมาราธอนเหมือนกันนี่แหละแล้ว
เหมือนกัน
อืม
ก็มาตามที่ว่าหลังจากนั้นใครป่วยไม่ป่วยกลุ่มที่กิน
อ๋อ
Beta-Glucan จะไม่ป่วยครับ
จะไม่ป่วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเสริมภูมิต้านปรับภูมิต้านได้ดีจริงๆครับ
อืม ครับผมนี่คือเนี่ยวงการนักวิ่งมาราธอนอ่าว่าอย่างนั้น
ค่ะ เออ
อ่าโอเค
เถอะ นะครับ
<laughs> ค่ะ
อันที่สองนะครับคือผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นแผลบ่อย
อืม
ค่ะ
ๆแผลติดเชื้อบ่อยๆบางทีบาดนิดๆหน่อยๆก็เป็นแผลแล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถ้ากิน Beta-Glucan ไว้เนี่ยมันจะช่วยให้
อ๋อ ครับผม ครับ
macrophage ทำงานดีขึ้น
อืม
โอกาสเสี่ยงที่จะเป็นแผลที่เท้า
อืม
ครับผม
ต้องอาจจะถึงบางทีลุกลามจนถึงตัดขาหรืออาจจะน่าจะ
ครับ ผมเห็นคนเป็น
ค่ะ
ลดลง
เบาหวานเนี่ยมักจะเป็นแผลแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะตาม
สี่ห้าเดือนก็ไม่หาย
อ่าตามตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นที่ล่างๆนะโอ้โหนี่แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทรมานด้วยเนาะ
เหม็นด้วยนะ
ใช่มีกลิ่นเหม็น
เออ
อืมกลิ่น
มาก
แผลแผลกลิ่นเหม็นแล้วเขาก็จะแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จิตตกอ่ะเขาไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเลยอย่าง
ใช่ใช่ครับ
จริงค่ะก็
เงี้ยครับ
นี่แหละก็กลุ่มนี้จะช่วยได้นะครับ
ไปกันใหญ่เลย
ใช่
นะ
อืม
อืม
กลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มที่
ค่ะ
อืม
จะเข้าไปผ่าตัด สมมติเราจะผ่าตัดเนี่ยถ้าเรากินไว้ก่อนเนี่ยโอกาสติดเชื้อหลังผ่าตัดมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นก็คือมีการวิจัยในต่างประเทศว่าถ้ากิน
ค่ะ อ๋อ
Beta-Glucan เนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดจะกลับบ้านได้เร็วกว่า
ครับ
อื
คือแผลจะหายเร็วขึ้นแล้วก็การติดเชื้อลดลงนะครับ
ม ค่ะอ๋อ
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งคิดว่า อาจจะมีประโยชน์ก็คือกลุ่มที่เป็นเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
อือหือ
โรคมะเร็งอ่า
เพราะว่ามะเร็งเนี่ยหลังจากที่ให้เคมีบำบัดได้ฉายแสงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันเขาจะตก
ค่ะ
เพราะคนไข้มะเร็งเนี่ยบางครั้งเสียชีวิตจากการติดเชื้อ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราสามารถที่จะเสริม
ครับ
ภูมิคุ้มกันเขาก่อนได้นะครับเขาน่าจะดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ได้
มีการศึกษาในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นนี่บอกว่าสามารถให้ร่วมกับยาเคมีบำบัด
ครับ อืม
หรือฉายแสงได้เลยครับ
อ๋
อ๋อ
คือป้องกันไม่ให้เราภูมิตกนะครับ
อ
ครับผม
ค่ะสามารถใช้ร่วมกันได้ไม่มีปัญหา
ครับ ใช้ร่วมกันได้ ใช่ครับไม่มีปัญหา
ครับผม
อ๋
ครับเพราะมันทำให้เราแข็ง
ก่อนที่
อ
แรงขึ้น
เออ
อือหือ
ครับ
ใช่เพราะว่าคนจะกลัวนะเขาบอกว่าจะเข้าฉายแสงหรือเข้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคีโมใช่
ค่ะ
คีโมครับ
ไหมครับ
อืม
ก็จะมีปัญหาคือพอทำเสร็จเนี่ยมันจะอ่อนแอ
อ่อน
อ่อน
มากเลยต้อง
แรงใช
อ่อนเพลีย
อยู่บ้านอย่างเดียวโอ้
่
ใช่
โหห้องเนี่ยต้อง
ใช่ปิดปากปิดจมูกกันหรือจะห้าม
อ่านะครับ
ค่ะ
คนเยี่ยมอย่างนี้นะครับใช่
อืม
ถ้าใช้ Beta-Glucan ก็สามารถ
ช่วยให้แข็งแรงขึ้นเร็วขึ้น
ช่วยแข็งแรงได้ก็ไม่ต้องถึงกับไปตะเวนบกตะเวนน้ำนะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะทำให้โอกาสติดเชื้อน้อยลง
จะลดลงครับ
ถ้าโอกาสติดเชื้อน้อยลงนะครับก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเร็ว
ค่ะ
เร็วขึ้นใช่ครับ
ขึ้น นะครับมะเร็งที่ถูกตัดออกไปหรือว่าโดนแก้ไขด้วยวิธีใดก็ตาม
อืม
ครับ
นะครับมันก็จะไม่กลับมาง่ายๆอีกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋
อ๋อ
ครับอันนี้ก็มีงานวิจัยที่ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่น
อ
ครับ
เนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับ
ครับผม
ก็เพราะว่าได้ผลดีครับ
ค่ะ